มาแล้วสินะไอ้แมวโง่ แกคิดว่าจะเข้ามาในอาณาเขตของฉันได้อย่างนั้นเหรอ
ก็มาดิครับ
เข้ามา
Smash must go on.
ผมเชื่อว่าช่วงนี้เนี่ยทุกคนน่าจะอยู่บ้านกันใช่ไหมครับอย่าเสียเวลาเลยครับจับมือถือหรือเปิดคอมพิวเตอร์มานะครับเพราะนี่คือเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวกันเลยนะครับและเกมนั้นมันก็คือ Smash Legends Smash Legends เนี่ยเป็นเกมต่อสู้แอคชั่น PVP บนมือถือเล่นได้ทั้งระบบ Android และก็ iOS นอกจากนั้นยังเล่นบนคอมพิวเตอร์ได้ด้วยโดยผ่าน Steam นั่นเองเปิดตัวภายใต้ลายเกมทั่วโลกกันแล้วนะครับ Smash เจ๋งสุด Smash Must Go On เห็นตัวอย่างกันไปแล้วก็จะอยากจะสนุกสนานซะแล้วสิเดี๋ยวผมจะเลือกตัวละครเป็นบางตัวแล้วกันเพราะว่าตัวละครเกมนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวละครทีหลังเลยตอนนี้ตัวละครที่ผมเล่นเลยนะครับหลักๆเลยมีไอบีเตอร์นะครับแล้วก็มีลิทแต่ว่าผมมีตัวใหม่มาล่าสุดเมื่อกี้นี้เลยผมเพิ่งไปสุ่มมาได้นะครับก็ไอตัวนี้เนี่ยมันยิงไกลนะครับจุดเด่นคือยิงไกลส่วนในพวกเนี้ยไอ5ตัวที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัวตีใกล้ทั้งหมดเลยบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนตัวนี้และเกมนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นแอคชั่น PVP นะครับก็จะมีให้เลือกหมวดด้วยนะครับหมวดการเข้าเล่นเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยสำหรับ4หมวดนี้เนี่ยผมจะเล่นให้มันได้ MVP ทุกหมวดนะครับโอ้โหคุณฟังไม่ผิดหรอกครับผมจะได้ MVP ทุกหมวดถ้าทำไม่ได้นะครับผมจะเอาแป้งนะครับแป้งเย็นเลยนะแป้งเย็นเลยทาหน้านะครับ เด็กรู้นะครับว่าจะทำได้หรือเปล่ามาเริ่มเลยดีกว่าเอาเล่นนะฉันน่าจะแบกพวกเธอเองพวกเธอเข้าไปเลย ฉันจะยิงเขาเองนี่ อะไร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 ฟันอะไรฟันอะไรฟันอะไรจะยิงแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวมีคนคุ้มกันเลยอ่ะเฮ้ยคุ้มกันกันหน่อยโอ้โดนแล้วเนี่ยเอาหนึ่งตัวไปแล้วหนึ่งตัวเอาตัวที่สองเอาตัวที่สองตัวที่สองตัวที่สอง น้องชายมันจะแตกแล้วอ๋อโดนอีกแล้วอ่ะ headshot อ่ะ double kill แบกไงน้องชายกระโดดก่อนกระโดดก่อนจ้าหลบจ้าอ๋ออ๋ออ๋อช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะมีคนทะเลาะกันโอ้ โหกระดิ่งไก่เดี๋ยววะ เฮ้ยน้องชายเราเลยแต้มเดียวเราชนะแล้ววะ บอกแล้วไงเดี๋ยวยิงให้ อ่ะบอกแล้วไงเดี๋ยวยิงให้ กระเด็นนะดิออกไป เอาหนึ่งตัว โอ้โดนฟันโดนฟันโดนฟันโอ้ โหมันโกรธมันโกรธมันโกรธมีคนโกรธ มีคนโกรธ ชนะเลยครับเป็นไง บอกแล้วต้องให้แบกนะครับไอ้พวกนี้เนี่ย นี่แหละวิธีแห่งโจรสลัดเห็นไหม <laughs> MVP และบอกแล้วไงคลิปนี้ไม่มีหน้าขาวแน่นอน หมวดนี้คือหมวด Battle Royale ใครรอดก็เป็นคนท้ายก็คือชนะแหละนะครับ หมวดนี้เราต้องชนะไง ง่ายๆง่ายๆเองแหมมีคนอยู่ตรงนู้นคนหนึ่งนะข้างบนไอ้นนท์อ้าวว่าไง โอ้โหไม่โดนเลยว้าวไปเลยทีเริ่มดีละชัวหนึ่งทีวอร์มไปก่อนเก็บเลยก่อนเอาอยู่ดีกระเด้งกระเด้งเอ้ยมีคนจะตายว่ะตรงเนี้ย ไม่รอดแล้ว <laughs> หนึ่งชีวิตเลือด 5,000 เลยนะจ๊ะจะโดนสวมหรือเปล่าต้องลอยกันหน่อยแล้ว เฮ้ยตัวนี้เลือดเยอะว่ะ จี้เนี่ยอุ้ยว้าโอ้รถต่อยรถต่อยรถต่อยไฟไปก่อนไฟไปก่อนดิลดเลือดมันหน่อยลดเลือดมันหน่อยเลือดมันเยอะเลือดมันเยอะเกินโอ้ red zone red zone ต้องหนีต้องหนีต้องหนี red zone red zone อันตราย red zone อันตรายเกินไป เนี่ยตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยมันเก่งอุ้ยอุ้ยอะไรวะ เชี่ยโคตร fantastic เลย skill อะไรเนี่ยโอ้โหเลือดขึ้นมาเฉยเลยเอาไป เกือบตายเลยเกือบตายเลยนะครับ โหตึงเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ย วิ่งไปในนู้นเฉยเลยตึงเลยตึงเลยตึงเลย ตายตัวนี้ตายแล้ว โอเคเลือดตัว ต้องหายตัวนะครับต้องหายตัวแล้ว อ้าว อะไรโดนไฟเผาตายโอ้อะไรวะ เอามาหมดต่อไป ต่อไปเล่นบีเตอร์หน่อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะเป็นราชาคนเก็บเกี่ยว Smash มาเลย ยังไม่มายังไม่มา ไอ้จิ๊ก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 เอาเฮ้ยยัง skill cooldown อยู่ โอเคปั่นแต่เก็บคนนำที่หนึ่งอยู่นะตอนนี้ บอกแล้วไงว่าเราน่ะเซียนเรื่องการเก็บผักและผลไม้ <laughs> ตีกันไปเลยเพื่อน3แล้วนะฟันไม่ยุ่งมุ่งแต่เก็บผัก มุ่งแต่เก็บผัก เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดของใครก็รู้กันอยู่ เฮ้ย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 โอ้โหโหใครได้ของใหญ่วะ โอ้เจริญแล้วโหเอ้ยอุตส่าห์นี่ไม่ต้องนาน หลบไปเลยอย่ามายุ่งเฮ้ยเร็วโอ้มันเกิดมาแล้วมันก็มาเก็บไปเลย เอ้า ยังไม่ล่วงยังไม่ล่วงหรอกไม่ล่วงหรอก smash โอ้มีคนมาเก็บไปอีกแล้ว ใครไม่เก็บผักกูแล้วกูเก็บหมดแล้ว เล็กๆน้อยๆเก็บหมดแล้วไม่สนใจแล้ว ออกไปอย่ามายุ่งกับผักฉันบอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่งกับผักฉันไปเลยไป เฮ้ยใครมากวนตีตอนนี้มีคนมาเก็บ ไอ้บ้าเอ้ยเอาวะอันนี้ก็ยังดี ไปไกลเลยโอ้ยมันยากจนเหลือเกินว่ะโอ้ มึงไปเขียบทำไมดิเพื่อนฮะกำลังเก็บผักอยู่ซะไม่ได้ไปตีนะเนี่ยคนกำลังซุ่มผักอยู่ซุ่มโป่งอะซุ่มโป่งอะเพื่อนได้ยินเปล่าโอเคตายไปหนึ่งตัวอุ้ยตรงกลางเกิดแล้ววะ อยากได้ตรงกลาง ฉันจะเอาตรงกลาง เฮ้ยตรงกลางเร็วเก็บเก็บเก็บเฮ้ยใครเก็บไปวะเร็วใครเก็บตรงกลางไปเมื่อกี้นี่ เอาแต่เราชนะ เกือบ โห แต่ชนะว่ะ <laughs> เกือบ นี่ไงทีนึงเอาแล้วต่อไปหมวดสุดท้ายแล้วนะครับถ้าผม MVP หมวดนี้หมวดหนึ่งเนี่ยไม่ต้องทาแป้งเลยนะครับ <laughs> ก็อยากทาแป้งเหมือนกันไหนๆก็จะนอนแล้วเอาละ พร้อมแล้วนะเจะเป็ดน้อย เตรียมตัวเลยใครได้มงกุฎวะโอเคเราไม่ได้เฮ้ยมีระเบิดมีระเบิดเจอระเบิดก่อน โอเคเดี๋ยวเฟี้ยงระเบิดก่อน โอ้โหอะไรวะ อะไรวะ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 เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอไปเลยหนึ่งตัวไปเลยหนึ่งตัวไอ้จุกู ไปเลยสองตัวบอกแล้วใหญ่แบก เฮ้ยหลบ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 ให้ตัวก่อนให้ตัวก่อนให้ตัวก่อนมีตัวตายหนึ่งตัวจุก้าไงล่ะมาหล่อยนี่ไงนาย เรามาหล่อยนายทั้งนั้นเลย โอ้ยว้าวว้าวเอาแต่มันตายแล้วมันตายแล้ว เรียบร้อยสองตัวชาร์จแบตก่อนหายตัว แล้วก็เชื่อไปเลยจุกรู <laughs> บอกแล้วไงมันโดนแน่ชาดิ เดี๋ยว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  เราสองตัวชนะเลยอะครับเป็นไง บอกแล้ว กรรไกรตัดผ้าไหมใครหนึ่งใบ2 บาท 50 MVP นะครับดู แซงเลยไม่ได้ทาแป้งเลย ตัวละครเยอะมากอย่างไอ้บีเตอร์ตัวนี้เนี่ยเราต้องการทำให้ศัตรูเนี่ยกระจุยกระจายนะเรากด ulti นะครับโจมตีเป็นแนวกว้างถือว่าดีเลยตัวต่อไปชื่อเรดนะครับเรดนี่เป็นหญิงสาวหมวกแดงแต่ตัวนี้ผมชอบเป็นพิเศษเพราะว่าตัวนี้นี่มันสามารถหายตัวได้ไปแอบหล่อยชาวบ้านเขาได้นั่นเองแต่ตัวก็จะบางกว่าบีเตอร์นิดนึงต่อไปซินดี้นะครับนี่คือตัวหายากและตัวนี้จะเป็นสายแบบทำลายทุบทำลายแล้วก็ไคเซอร์ตัวนี้นะครับเหมาะกับการแทงพอสมควรเลยนะครับหลังจากที่ผมไปเจอมาเนี่ยในช่วงหมวด PVP ทั้งหลายแหล่นะครับตัวนี้แทงดีเลือดเยอะอึดแน่นอนแต่ว่า damage ก็จะน้อยลงเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับสายแทงส่วนอลิสตัวนี้เนี่ยจะเป็นเน้นแบบวางระเบิดนะครับสร้างความปั่นป่วนให้กับทีมตรงข้ามได้นะครับและนี่ครับตัวนี้นะครับไอ้ฮุกตัวนี้เนี่ยผมเพิ่งได้มาเลยนะครับเป็นตัวที่ยิงไกลนะครับจุดเด่นของมันคือยิงไกลแน่นอนเพราะมันถือปืนแต่ด้วยความที่มันยิงไกลแล้วเนี่ยสังเกตเลือดจะน้อยกว่าชาวบ้านเขาอยู่ในประเภทที่แบบหายากมาก ไม่ธรรมดาครับเพราะเพิ่งเปิดได้เลยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวละครเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเยอะนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับทุกคนใครที่อยากจะเล่นตัวไหนเนี่ยก็ลองไปศึกษาและลองเล่นในคล่องรับรองว่าไปเล่นกับเพื่อนโคตรมันโคตรบันเทิงผมบอกแค่นี้แหละใครที่ชื่นชอบนะครับไปกดโหลดมาเลยนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะอันนี้คือถ้าชวนเพื่อนมาเล่นได้2คนนะครับ3คนไปเจอกับพิตตี้อื่นโอ้โหผมบอกเลยสนุกสนานแน่นอน Smash Must Go On แล้วเจอกันนะจ๊ะ